And his name is John C.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง PeemGravity นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อครับผมในภาค Starfire Long Night ใน part ที่สามนะครับผมหลังจากที่ตอนนี้ผ่านไปแล้วสอง part นะฮะสำหรับ ตอนนี้นะครับผมก็จะเหลืออีกแค่สอง part เท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาลุยกันใน part ที่สามครับผมส่วนการเดินเกมการเล่นจะเป็นอย่างไรเราเข้าไปดูกันเลยครับ อ่าหลังจากที่ผ่าน part ที่สองผ่านไปครับผม part ที่สามนะมีชื่อว่า The Wheel of Fate นะ คาดว่า part นี้นะครับจะเน้นในการ ขยับสวิตช์นะครับผมโยกซ้ายขวานะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เปิดแบบไปบ้างแล้วนะครับหลังจากที่เราเดินจบกันไปเมื่อวานแล้วเราเดินดูขอบแบบนะครับ แต่คาดว่านะมีที่ปิดพายุแดงที่คาดว่าน่าจะปิดอย่างน้อยสองแผนที่นะครับผมอ่าทีนี้ นะครับ เราจะจบกันที่ด้านบนนี้นะครับผมก็คือเดินอ้อมนะฮะ เราต้องมาลุ้นกันครับว่าจะมีอะไรยังไงครับแต่ประการแรกเลยครับผมเดินเปิดแผนที่ก่อนครับอันดับแรกเลย อ่าโอเคครับผม ก็นะครับอย่างแรกที่เราต้องทำนะก็คือสลับ เรียกว่าสวิตช์สวิตช์สวิตช์ตรงตำแหน่งการ์ดนะครับผมให้มาอยู่เรียงกันก่อนนะครับหลังจากนั้น นะฮะให้เรากดสลับการ์ดได้เลยครับผมเอาสองโพแดงมาอยู่ในกระเป๋าแทนแล้วก็เอาสี่โพดำไปไว้ตรงช่องนะครับ แล้วตอนนี้ทางเดินก็จะเปิดให้นั่นเองครับผมเรียบร้อยฮะ เอาละครับผม หลังจากที่เปิดแล้วนะครับผมด่านแรกนะครับใน part นี้นะครับผมก็จะเป็นสนาม Magic Music City ครับผม quest ก็ไม่ยากครับ เข้าที่หนึ่งให้ได้แค่นี้เองครับผมอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากจบแผนที่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าจะต้องทำอย่างไรกันต่อนะฮะ โอเคครับผมก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับสนามแรกเนาะหลังจากนั้นก็กดรับกล่องได้เลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่เรากดรับกล่องแล้วครับเราเดินเปิดแผนที่ก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ จะมีการเรียงตัวเลขนะครับซึ่งตำแหน่งแรกที่เราจะต้องเรียงนะครับผมก็คือ เลขสอง สาม สี่นะครับเพราะแล้วเราจะดึงมาก่อนครับผมอันดับแรกนะโอเคครับหลังจากที่เรา ดึง ที่เลื่อนมาแล้วนะครับผมให้สลับการ์ดนะครับให้สลับสองโพแดงกับสามโพแดงก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาสามโพแดงไปสลับกับสี่โพดำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคครับผมเราจะสลับแล้วเราเดินเปิดแผนที่ต่อเลยครับ พลึบ เอาละครับผมคาดว่าน่าจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับผมในการที่เราต้องใช้การหกโพแดงนะฮะแต่เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะครับเราต้องเล่นตรงนี้ก่อนครับผมสนามสีม่วงครับก็คือเข้าเส้นชัยให้ทำเวลาและทำความเร็วเฉลี่ยให้ถึงสองร้อยเก้าสิบนั่นเองครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านสนามนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งสนามนะครับก็จะได้รับ skill เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นะครับทีนี้เราจะต้องมาเลือกกันก่อนครับว่าจะเลือก skill ไหนดี นะฮะ อ่าโอเคครับผมทุกครั้ง ที่ลอยทุกสองครั้งเนาะที่ลอยตัวจะสะสมหลอดเอ็นแทง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสี่วินาที อ่า skill สามอะไรทุกครั้งชนกำแพงหรือ reset จะได้ mini boost ได้ mini boost power ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวิเพราะฉะนั้นผมจะเลือก skill ซ้ายสุดนะครับเพิ่มเวลา เพิ่มระยะเวลานะของการออกตัวนะครับผมสองวินาทีนะฮะ เราต้องเลือก skill นี้มาแทนนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูกันก่อนครับว่าควรจะทำอย่างไรต่อ เอ๋ คาดว่าจะต้องใช้การ์ดมาวางกันหลายจุดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างแรกครับนี่เลยครับผม เรียบร้อยฮะ รับกล่องมาแล้ว เอาละครับผมอ๋อโอเคครับ get แล้วฮะ เดี๋ยวเราสลับการ์ดก่อนเลยครับเอาสี่โพธิ์ดำสลับกับเจ็ดโพธิ์แดงนะแล้วก็มาวางแทนสี่โพธิ์ดำอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสี่โพธิ์ดำด้านซ้ายนะไม่ใช่ด้านบนนะด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็เอาสี่โพธิ์ดำอีกหนึ่งใบไปแลกกับหกโพธิ์แดงนะฮะแล้วก็มาวางแทนตรงสามโพธิ์ดำนะครับสำหรับหกโพธิ์แดง โอ้สลับไปสลับมานะครับบางคนอาจจะสับสนนะครับผมว่าควรจะทำอย่างไรต่อดีนะฮะ โอเคครับแล้วก็ เอ๋อ๋อเลื่อนยังไม่ได้ครับผมเราต้องเลื่อนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อันนี้เลื่อนไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็มาเลื่อนตรงกลางครับผม เพราะว่าถ้ามีตำแหน่งอยู่ติดกันมันจะไม่สามารถเลื่อนได้นั่นเองครับ อ่าโอเคครับเราจะผ่านแล้วครับผมเดินเปิดแมปเพื่อเช็คเลยครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วครับผมนอกจากจะต้องเล่นสนามนี้ครับ ก็คือสนามวิหารโคโรนนั่นเองครับผมเข้าเส้นชัย หนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาทีแล้วก็เก็บให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นสนามนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย โอเคครับเรามาสู่ในเกมกันแล้วครับผม การเล่นก็ไม่ยากนะครับเน้นเข้าวงตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะสะสมคะแนนนะฮะ ไปครับกระโดดข้ามต่อบูทไปครับ อ่าตอนนี้คือ skill ก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม การที่ผมกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้นี่ก็ ลำบากอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าความเร็วรถมันแรงเกินไปนะฮะ ถ้าใครสังเกตดูทุกครั้งที่ผมกด nitro ครับผมผมจะกดเป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากกด nitro ก็จะได้ mini boost หนึ่งอันนั่นเองครับ ปกติแล้วตรงเมื่อกี้นี่จะเข้าโค้งเป็น overdrift นะครับผมแต่ที่ผมเข้าไปลายปกติเพราะว่าเราต้องการวิ่งเข้าวงเป็นหลักนะฮะ overdrift ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ ถ้าไม่มี skill นี้แนะนำว่าให้ทำแค่ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู พอนะฮะ ไปครับ แล้วก็เข้าทางลัดมาอย่างสวยงามครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปแล้วก็เรียบร้อยครับผม แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ หลังจากที่เราทำ quest ดีแล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ อ่าโอเคครับผมหลังจากที่ดูการเล่นสนามวิหารโคโลนกันไปแล้วนะครับผมเราก็เดินต่อเลยครับ อย่างแรกเลยเดินมารับกล่องก่อนนะครับ ได้ อี เอส พี อี ซี ยู หนึ่งร้อย หน่วยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังมีให้เก็บอยู่นะฮะ ต่อไปครับ อ่าทีนี้นะครับผมเราจะต้องเรียงการ์ดนะครับ แต่ว่าเราถือสามโพธิ์ดำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหยิบสี่โพธิ์ดำมาอยู่ในกระเป๋าเราแทนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเอาสามโพธิ์ดำกับสี่โพธิ์ดำสลับกันครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ สลับเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ ก่อนที่เราจะสลับการ์ดกับหกโพธิ์ดำนะครับผมเราจะเลื่อนมาด้านซ้ายก่อนนะฮะ โอเคครับหลังจากเลื่อนเรียบร้อยแล้วครับผมเอาสี่โพธิ์ดำกับหกโพธิ์ดำมาสลับกันครับ หลังจากสลับแล้วเราก็จะสามารถเดินได้นั่นเองครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นสองด่านนี้นะครับผมที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับตอนนี้ติดพายุอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะแก้พายุก่อนเป็นอันดับแรกครับเราเดินเปิดแผนที่เลยครับ อ่าโอเคครับผม กดรับกล่องครับ ทีนี้นะครับผมมันจะติดตรงที่ว่า มันมี ด่านสีม่วงอีกด่านหนึ่งอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นด่านสีม่วงอันนี้ก่อน นะครับ ก็คือด่าน นอยชไวสไตล์ นั่นเองครับผม อ่าสำหรับรอบนี้นะครับผมถ้าให้ผมแนะนำนะครับแนะนำให้ใช้ทางด้านของ Sun God จะดีที่สุดนั่นเองครับผม อ่าเดี๋ยวสำหรับสนามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะเพราะว่าสนามนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ยากพอสมควรนะครับผมสนามนี้เป็นสนามสี่ดาวที่มีอะไรที่ซับซ้อนอยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยครับ โอเคครับแล้วก็มาสู่ในเกมเรียบร้อยครับผมกับสนามนอยชวายสไตล์ W C W W ครับ แล้วเล่นรถคันนี้บวกกับ skill ที่ผมมีอยู่แล้ว ก็สามารถทำ W C W W ได้แบบสบายๆเลยนะฮะ ไปครับ กระโดดลงมานะครับผม ปกติแล้วนะครับ ถ้าเล่นตรงนี้เขาจะ slide drift ก่อนที่จะ drift หักไปทางขวานะครับ แต่เนื่องจากผมไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับผมผมก็จะพยายามหันหน้ารถ จากขวาเข้ามาซ้ายครับผมแล้วก็กด drift หักไปแทนนะฮะ W C W W ครับ อันนี้ก็กดไปตรงๆเลยนะครับผม drift ลงมา quick turn ครับ แล้วก็ quick turn ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้พยายามต่อ boost ให้ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะเพิ่มความเร็วด้วยนะฮะ W C W W ครับ ไปยาวๆครับผม เราก็เล่นเหมือนรอบที่หนึ่งเลยนะฮะ อันนี้ผมจะหักขวานิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมจะต้อง drift ลงนั่นเองครับ แต่ถ้าถ้าสำหรับใครที่เล่นจนชำนาญแล้วนะผม เขาก็จะเล่นแบบ slide drift แล้วก็หักไปด้านขวานะครับ เพื่อลงมาด้านล่างนะจะดีที่สุดครับ แต่ถ้าใครมือไม่เร็วพอที่จะทำแบบนั้นนะครับผมก็หาทางแก้เอาครับ หรือใช้วิธีเดียวกับผมก็ได้นะฮะ โอ้เลยเลยเลยอ้าวกดรีรถมาอยู่ข้างล่างครับผม โอ้ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็มากดต่อ boost ตรงนี้ครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ก็ได้ห้าดาวไปครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าจะต้องเดินอย่างไรต่อนะฮะ อ่าโอเคครับผมหลังจากที่เราผ่านสนามดอยชวาสไตล์เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ แล้วก็รับ skill ได้อีกหนึ่ง skill นะครับ อ่า skill รอบนี้ที่ผมจะทำการเลือกครับผมผมจะเลือก skill ด้านซ้ายครับ หลังจากออกตัว สามสิบ วินาทีทุกครั้งที่ใช้ double boost นะครับ จะได้รับ mini boost อีกหนึ่งครั้งครับผม อันนี้แหละผมบอกเลยต่อ boost กันยาวๆนะครับสำหรับการเล่นครั้งนี้นะฮะ โดยเฉพาะ สามสิบ วินาทีแรกครับผมสำคัญที่สุดแล้วครับ เพราะว่า skill ที่เหลือสำหรับผมนะ ก็คือทุกครั้งที่สิ้นสุดการ drift จะได้ nitro นี่ผมรู้สึกว่ามันเกินความจำเป็นไปแล้วครับ อ่าโอเคครับ หลังจากรับ skill ครับผมกดปิดพายุครับ โอเคครับผมปิดเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้นะครับผม เอ่อตอนนี้เราไม่มีการ์ดเจ็ดโพดำนะฮะ เพราะฉะนั้นคือ การ์ดเจ็ดโพดำตอนนี้เรายังไม่มีนะผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเล่นด้านขวาก่อนนะครับผมแต่ที่เรารู้เดี๋ยวผมจะแลกกับเอ่อทางด้านของ ห้าโพแดงไว้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสลับกันอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะทีนี้ครับสนามที่เป็นสีม่วงอีกหนึ่งสนามนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของมูนวิวครับก็คือ เล่นให้ชนะ เอ็น พี ซี ครับผมเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านสนามนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราผ่านสนามบุญวิวแล้วครับ ก็จะได้รับ skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill นะครับผม รอบนี้นะครับผมจะเลือก skill เพิ่มความเร็วสูงสุดนะครับ อีก สองจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่รับแล้วผมเดินเปิดแผนที่ต่อเลยครับ เอาละครับผมทีนี้เราจะต้องมาแก้ไขปริศนากันแล้วนะฮะ แต่อย่างแรกครับที่เราจะต้องทำนะฮะก็คือนี่เลยครับ สลับเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะผม แล้วทีนี้การ์ดที่ขาดไปก็คือสามโพธิ์ดำครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปรับสามโพธิ์ดำมาก่อนนะครับ แล้วก็มาสลับกับสองโพธิ์แดงนะฮะ โอเคครับผม เราได้การ์ดสามโพธิ์ดำมาแล้วครับ มาสลับกับสองโพธิ์แดงเลยครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับผม สลับแล้วเดินเปิดแผนที่ต่อเลยครับ เดินเปิดแผนที่มาครับผม เอ๋เหมือนจะขาดอะไรไปหรือเปล่าครับผม เราต้องมาดูกันนะฮะ ทีนี้มันจะติดปัญหาตรงที่ว่าเราจะต้องนำการ์ดสอง สาม สี่มาเรียงกันนะครับ วิธีการเรียงนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ เลื่อนด้านขวาก่อนให้สามโพแดงอยู่บนสุดครับ เพราะตอนนี้สิบกับสามโพแดงจะอยู่บนสุดแล้ว เรามากดสลับสวิตช์อันกลางครับผม อ่า เรามากดสลับครับ สลับมาให้มันชิดกันทั้งสองอันนะครับผม สลับสองครั้งครับ แล้วก็เอาสองโพแดงแลกกับสิบโพแดงครับ มันจะเรียงเป็นสอง สาม สี่พอดี โอเคครับ พอเรียงเป็นสอง สาม สี่ปุ๊บ ตอนนี้ด้านซ้ายยังไม่ได้ครับผม เพราะนั้นเราจะต้องไปเล่นด้านขวาต่อฮะ อ่า โอเคครับ เราจะต้องมาเล่นสนามสีฟ้านี้ครับผม ก็คือทางด้านของด่าน Winter George ครับผม วิ่งแค่ครึ่ง map นะครับผม ชนะ เอ็น พี ซี ให้ได้นั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้แล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ก็วิ่งแค่ระยะสั้นๆครับ วิ่งแป๊บเดียวเองครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีก็จบแล้วนะครับ สำหรับสนามนี้นะฮะ โอเคครับ หลังจากนี้เราจะเดินรับกล่องต่อแล้วจะเริ่มไขปริศนาแล้วครับ โอเคครับ หลังจากที่รับกล่องแล้วผม เราเดินเปิดแผนที่กันครับ อ่า ทีนี้ครับ เราจะต้องมาดูกันครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรกันต่อนะครับ อันดับแรกครับผม ตอนนี้ตัวเลขมันโดนบังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสิบโพแดงกับเก้าโพแดงมาสลับกันก่อนครับ แล้วตอนนี้พอได้เก้าโพแดงมาแล้วก็สลับกับสี่โพแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าจะเปิดให้หมดที่จริงจะต้องมีเอ่อเจ็ดโพแดงด้วยนะครับ แต่ปัญหาตรงที่ว่าเราไม่มีเจ็ดโพแดงครับผม เพราะนั้นเราจะสลับได้แค่ที่เดียวเท่านั้นครับ อ่า โอเคครับผม พอสลับเรียบร้อยแล้วก็แผนที่ก็จะถูกเปิดไปครับ เดินเปิดแผนที่ต่อครับ อ่า เอาละครับผม ตอนนี้ครับมันจะมีอยู่สามที่ครับผมที่เราจะต้องไขปริศนากันต่อนั่นเองครับ เดี๋ยวขอเดินเปิดแมปดูเพิ่มเติมก่อนนะครับผมว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มครับอ่าไม่มีครับ ทีนี้ เราขาดทางด้านของ ห้าโพแดง นะครับผมที่จริงเดินเปิดได้เลยนะครับผมเรากลับไปเอาห้าโพแดงมาครับ กลับไปเอาห้าโพแดงเลย เดินไกลนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องเดินอ้อมเท่านั้นนะฮะ โอเคครับพอได้ห้าโพแดงแล้วทำยังไงต่อครับผมนี่เลยครับเดินมาที่สวิตช์ด้านบนก่อนเลยนะครับ หลังจากที่ เอ็น พี ซี กำลังเดินมาผมก็ถือว่าไกลพอสมควรนะเพราะต้องเดินไปเดินกลับนะครับอ่าที่ทำไมต้องเดินมาอันบนเราจะสลับอันบนให้สวิตช์สองตัวนี้อยู่ด้านบนก่อนครับ อ่ากดหนึ่งครั้ง กดสองครั้งอ่าทีนี้ครับพอมันสลับแล้วดันขึ้นไปแล้วนะครับเราจะไปดันด้านขวาแทนครับ เราจะไปดันด้านขวาแทนนะครับผมก็ดันอีกสองครั้งเช่นเดียวกันครับ อ่าดันเข้ามาทีนี้ครับผมตอนนี้เลขมันยังไม่เรียงกันครับเพราะนั้นเราจะเอาห้าโพแดงกับหกโพแดงสลับก่อน แล้วถึงจะเอาหกโพแดงกับ สี่โพดำสลับกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อเดินเปิดแผนที่ครับ อ่าโอเคครับผมเรียบร้อยครับ อ่าโอเคครับทีนี้มันจะเหลือเก้าโพดำนะครับผมเราจะแลกกับสี่โพดำเลยครับเพราะสี่โพดำตอนนี้ไม่ได้ใช้งานมาแล้วนะฮะ เราย้อนกลับไปทางด้านซ้ายครับเลขที่มันขาดไปก็คือเก้าโพดำนั่นเองครับผมก็ไปสลับกับหกโพดำได้เลยฮะ อ่าหลังจากสลับแล้วผมเราก็จะมาเล่นสนามนี้อีกหนึ่งสนามนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นสนามสุดท้ายด้านขวานั่นเองครับก็คือสนาม Autumn Story ครับผมเล่นให้เข้าเส้นชัยให้ทันเวลาครับเงื่อนไขไม่ยากเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านสนามนี้แล้วนะฮะ โอเคครับผมหลังจากผ่านสนามนี้แล้วนะครับผมขอรีวิวสนามนี้หน่อยละกันนะครับสำหรับการเล่นนะครับผมถือว่ามีความยากพอสมควรนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นสนามนี้หรือทักษะ พวก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทักษะพื้นฐานต่างๆยังทำไม่ค่อยคล่องนะผมก็จะถือว่ายากในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับแบบนี้นะฮะโอเคครับหลังจากผ่านแล้วกดรับกล่องแล้วผมก็จะได้ คิว เอส Coin หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับกับคูปองสามร้อยครับผม อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับผมหลังจากรับแล้วนะครับผมเราก็เดินไปทางขวาแล้วครับตอนนี้เราถือหกโพดำอยู่นะครับผม ไปเลยครับ แล้วคาดว่าน่าจะเป็นแมปสุดท้ายแล้วด้วยครับผมใช่เลยครับเพราะว่าตอนนี้ขาดแค่เก้าดาวเท่านั้นครับ อ่าโอเคครับสนามสุดท้ายครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Moonlight Realm ครับผมก็เล่นให้ชนะ เอ พี ซี ครับผมแล้วก็บังคับใช้รถ Inferno Revelation นะครับผมถึงจะได้ดาวพิเศษมาอีกสองดวงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับผมมาสู้ในเกมแล้วครับผม ทางด้านของ เอ็น พี ซี ก็จะใช้ทางด้านของเอ่อทางด้านของรถ Hades นะครับ สำหรับรถ Inferno Revelation นี่ก็เป็นรถค่า turn นะครับผมรถสาย turn นะฮะ ซึ่งสมัย meta ก่อนหน้านี้นะครับผมหลายๆคนก็อยากได้รถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ สะบัดท้ายรถไปครับ สำหรับผมจากที่ลองสังเกตการดูแล้วนะครับผม เอ็น พี ซี ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งนะฮะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้นะฮะ มี skill อยู่นะครับผมเลยทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้ตลอดนะฮะ ต่อบูกันไปครับ ก็เล่นเหมือน lap ที่หนึ่งนะผมหรือรอบแรกนะฮะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ แต่ถ้าบางคนนะครับผมที่ติดการใช้ลายวิ่งของรถ S Star Gazer เนาะก็อาจจะมีความลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่า quest story อันนี้ไม่มี Star Gazer ให้ใช้งานนั่นเองครับ แต่ส่วนตัวผมนั้นผมว่าผมชินกับรถธรรมดามากกว่านะฮะเลยเล่นแบบไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ต่อ boost นะครับผมโดดข้ามไปที่บ่อบัวครับ เอียดไม่พ้นโค้งนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราห่างกับ เอ็น พี ซี มา หนึ่งพันสองร้อย เมตรเลยครับแล้วก็เข้าเส้นชัยไปครับผมโอเคครับเราก็ทำเรียบร้อยแล้วผมก็ได้รับอีกเก้าดาวครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าจะต้องทำอะไรกันต่อ โอเคครับผมสนามสุดท้ายรอบนี้ก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็จะได้รับ skill เพิ่มอีกหนึ่ง skill ครับ รอบนี้คาดว่าจะต้องเลือก skill เพิ่มระยะเวลาของ mini boost แล้วครับผมเป็น skill สำคัญที่ ผมต้องการอยู่พอดีเลยครับผมกดรับไปเลยครับ หลังจากกดรับแล้วผมเดินเปิดแผนที่เลยฮะ โอเคครับผมก็หมดแล้วครับที่เหลือก็กดรับกล่องครับผมก็ได้ อี เอส พี สองร้อยนะครับแล้วก็คูปองห้าสิบ แต่ อี เอส พี ตอนนี้ผมก็ไม่ได้รับเพิ่มแล้วครับผมเพราะว่า อี เอส พี ผมตันแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเคครับสุดท้ายครับผมกล่องนี้ครับก็จะได้คูปองสามร้อยครับผม คิว เอส Coin หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ แมสไลออนอีกสิบห้าวันนั่นเองครับกดเปิดเลยครับ อ่าโอเคครับผม แล้วก็ตอนนี้ครับผมก็ ผมมีครบแล้วนะครับสำหรับ คิว เอส Coin ผมตอนนี้มี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเราก็จะทำการแลกรถแมสไลออนแบบถาวรทันทีครับผม ไปครับ อ่าเป็นไงผมได้รถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วครับผม นะแต่ผมบอกกันเลยนะถ้าผู้เล่นต้องการจะแลกรถจาก Quest Story นะครับผมผมแนะนำว่า ให้น้องแลกเฉพาะคันสีฟ้าก่อนจะดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเลยแม้แต่คันเดียวนะฮะจากประสบการณ์ที่ผมลองใช้ทั้งสองคันแล้วครับทั้ง Mad Lion แล้วก็ Piercing the Sky ครับผมผมบอกเลย Piercing the Sky แรงกว่าดีกว่าเห็นๆครับส่วน Mad Lion นี่ผมลองแล้วนะวิ่งได้แค่ประมาณ สามร้อยหกจุดสอง เองนะครับแล้วก็ไม่มี skill เพิ่มความเร็วแต่อย่างใดนั่นเองครับ อ่าสุดท้ายดีก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับ Starfire Long Night นะผม part ที่สามครับ ยังไงก็ถ้าหากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเพจ Facebook แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PeemGravity ก็ต้องขอจบการทำ คิว เอส Speed Wonderland ใน part ที่สามนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับ part สุดท้ายครับสำหรับวันนี้ PeemGravity ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ